สวัสดีครับเพื่อนๆครับสำหรับคนที่มีรถ Isuzu dmax All New 2012 ขึ้นไปนะครับ ถ้าเกิดสายพานแอร์หมดอายุนะครับ เราสามารถเปลี่ยนเองได้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีการเปลี่ยนให้นะครับ อุปกรณ์ก็มีประแจแหวนนะครับ เบอร์ 14 นะครับ แล้วก็ บล็อกนะครับบล็อกหรือตัว T ก็ได้นะครับ เบอร์ 10 นะครับ แล้วก็สายพาน นี่สายพานผมซื้อมาแล้วนะ เบิกศูนย์มา ก็เดี๋ยวทิ้งปักตะกร้าสายพานไว้ให้เส้นไม่กี่ร้อยครับ แล้วก็ค้อนหนึ่งอันนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันนะครับ ก่อนอื่นให้เราส่องดูก่อนนะครับ ว่าสายพานมันร้อยตรงไหนบ้างไปทางไหนบ้างนะครับ ดูลายให้ดีนะครับ เดี๋ยวลืมนะครับ มาทำกัน เดี๋ยวขอ วิธีการทำนะครับ มันง่ายมากนะครับ ก่อนอื่นเราจะถอดตัวนี้นะครับ เราก็ดึงออกนะครับ จับมือ นี่นะ จับมือนี่ดึงขึ้นนะ สอดเข้าไปแล้วงัด ชนแน่นหน่อย ครับมันอาจจะแน่นนิดนึงนะ แล้วก็ดึงข้าง ดึงดีๆระวังมันแตกเลยขาหักมันจะยาว นี่ครับ เราก็จะเห็น ตรงนี้เรานะครับเราจะใช้บล็อกตัวนี้ถอดนะนี่บล็อกตัวนี้ ไขตรงนี้นะครับ แต่ว่าก่อนไขนะครับ เรายังไม่ไขตอนนี้ เราจะมาปรับ มูเล่ตัวนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้มันคลายตัวนะครับ เอาแค่พอคลายตัวนะ อย่าเอาหลวมจนหลุดนะครับมันอาจจะแน่นก็เอาค้อนตีหน่อยครับ พอมันคลายตัวได้แล้วนะครับ เราก็ขัน แต่มันแน่นดี คลายมูเล่ชุดนี้นะครับ เอาให้มันหลวมๆหน่อยนะ เห็นไหมครับเห็นยากแบบ คลายพอหลวมๆพอเริ่มหลวมๆเนี่ย ขยับได้แล้วเนี่ย แล้วก็ ทำการเอาเบอร์ 10นะครับ ขัน มันจะ ลูกกดลูก แล้วก็จะออกยังไม่ได้ก็ขันต่อไปครับ ปึ๊บเราก็ดูออกได้อย่างนะครับค่อยๆขยับมันนะ ก็อย่าทำให้มัน หลุดเด้อถ้าหลุดเป็นปัญหาถ้ายันแล้วก็ขันต่อครับจนกว่าสายพานเราจะหลุดได้นะ โอเคมันจะหลุดได้แล้วมาหลุดแล้วนะครับแล้วก็ลอยออก จะติดพัดลมหน่อยนะค่อยๆเอาออก นะครับ ค่อยๆเอาออกค่อยๆเลาะขอบพัดลมนะครับ นี่เรามาดูสภาพสายพานกันนะครับของผมนะ ดู แตกลายงาเลยครับคือ มันหมดสภาพแล้วนะครับถึงจะทำการเปลี่ยน แต่มันก็คุ้มนะครับเพราะว่า เส้นนี้รู้สึกตั้งแต่ออกจากศูนย์มายังไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ เนี่ย เบอร์เดียวกันลายเดียวกันเลย เห็นไหมครับอันเดียวกัน เสร็จแล้วเราก็จะทำการใส่นะครับ ใส่ก็นี่นะครับพอใส่เสร็จแล้วนะมันก็จะคล้องหน้ามูเล่แอร์นะครับแล้วก็ ตัวข้างล่างนะครับที่เป็นเพลาตรงนี้นะ ตรงไหนตรงนี้นะครับ ข้างล่างนะครับ แล้วก็มาลูกลอกตัวนี้นะครับก็ทำการหมุนตั้งขึ้นนะครับเอาแค่พอตึงมือแล้วก็ล็อกนะครับไม่ต้องตึงเกินนะวัดด้วย ขันไปเรื่อยๆครับมันก็คอยเอามือกด ตึงเกินมันไม่ดีนะครับมันจะทำให้สายพาน เมื่อกี้ก่อนที่จะถอดผมก็ทำการกดไปแล้วว่ามันตึงประมาณไหนก็ตึงมือ เนี่ย กดลงประมาณนี้ครับ กดสุดๆเลยนะมันจะเห็นหัวน็อตเห็นหัวน็อตตรงนี้นะครับน็อตตรงนี้ ประมาณใต้น็อตตรงนี้นะครับถือว่าโอเคแล้วนะ กดสุดแรงครับน็อตตรงนี้พอโอเคได้แล้วนี่ครับเปลี่ยนแค่นี้เองครับแล้วก็ทำการล็อก ตรงนี้นะครับล็อกไอตัวเบอร์14แล้วก็เบอร์14มาล็อกตรงนี้ครับขันให้แน่นนะเดี๋ยวมันจะเคลื่อน นี่ครับแค่นี้ครับวิธีใส่สายพานครับง่ายมากเลยสายพานก็ไม่แพงนะครับเดี๋ยวทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับโอเคนะครับงั้นก็ขอบคุณมากนะครับคลิปนี้